อันนี้เป็นเฟรมการ์ดของ Sanrio อันใหม่ล่าสุดเลย ก็คือช่วงนี้บ้าเฟรมการ์ดมาก อันไหนน่ารักก็คือซื้อหมด อันนี้ชิ้นที่สอง อันนี้เป็นการ์ดที่เราไปแลกมา เป็น อินจุน ใบนี้คือหล่อมากทุกคน ต้องมีนะคะ ต้องมีนะ ใบนี้คือไม่ได้เลย หล่อมาก เป็นเฮียเหลินนั่นเอง ก็ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ เป็นการ์ดที่เราไป ซื้อมานะคะ คติประจำใจคือหาแลกไม่ได้ก็ซื้อ ทุกคนดูดิ ขนมเยอะมาก คือขนมเยอะมาก ขอบคุณนะคะสำหรับของแถม ก็คือ เยอะมากทุกคนดูสิ ออกมาทีละใบเลย อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นของแถม อันนี้เป็นของแถมดูยอง ก็ เป็น MD Set Universe นะคะ อันนี้เป็น ID ของน้องเต็น อันนี้เป็น ID ของเต็นกับ ถ้าจะไม่ผิด ใช่ เต็นกับหยางหยาง สองชิ้น แล้วก็อันนี้คือ เรานำเสนอเลย แบบใครเป็นมัมมี่น้องเต็นคือต้องมีทุกคนใบนี้น่ารักมากน่ารักจริงๆคือแบบเราเห็นครั้งแรกอะแล้วก็คิดเลยว่าแบบ มันต้องมีแกะไม่ได้แล้วก็หาแลกไม่ได้ก็ต้องซื้อเท่านั้นคือมันต้องมีจริงๆทุกคนคือใบนี้น้องน่ารักจริงๆน่ารักมาก อยากเก็บใบนี้ของน้องเต้นอีกประมาณ8ล้านใบ คือน่ารักมาก เรามาเก็บใส่แฟ้มกัน อันนี้เป็นแฟ้มการ์ดคือ เป็นแฟ้มใหม่ประมาณ3ล้านรอบแล้วทุกคน เนี่ยเราอยากบอกอีกใบหนึ่งที่มันมีน้องเต้นต้องมีก็คือใบนี้ SMCU อันนี้เป็นของ อัลบั้ม Winter อะทุกคนมันเป็น บั้ม Night หรือ Day นะเราจำไม่ได้แล้วอะ บั้มเนี้ยทุกคนคือแบบน้องน่ารักมากดูสิ แล้วแบบคล้ายกันด้วยพอมาอยู่ด้วยกันแล้วแบบ มันมีใจเจ็บใจเจ็บมากไม่มีไม่ได้นะคะทุกคนต้องมีเท่านั้น บอกเลย ซองใส่ อันใหญ่ที่ใช้เราใช้ของสยามบอร์ดเกม สีขาวนะคะ ที่เป็นไว้อะไรนะ ไวลิลลี่อะทุกคนซองอันนี้ที่มันเป็นอันใหม่อะ แล้วก็ซองเล็กเราใช้เป็นของไวโอเลตอันนี้เลย อันนี้ซองข้างในนะคะ เก็บน้องเข้า สู่อ้อมอกอ้อมใจมาหมี น่ารักจริงๆ เอาน้องไว้นี้ไว้ตรงนี้ก่อน ว่าอันมองไม่เห็น เดี๋ยวเราเอาให้ดู เอาน้องไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนอินจุน น้องมีที่ว่างไหมเนี่ย ไม่น่าจะมี เอาน้องมาแอบไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนอย่างๆก็เอามาใส่ไว้ในนี้ อ่ะลืมใส่ไม่ได้นี่หว่า ใส่ไหม เจอกันวันต่อไป ชิ้นนี้เป็นพัสดุที่เราไปแลกมา แต่เราจำไม่ได้แล้วว่า อันนี้เป็น ของใคร อ๋อ อันนี้เป็นเลนติ ส่วนจิน แล้วเอาแจมิน ไปแลกมา แต่ว่าเอาจริงๆนะ คือเราอะไม่ค่อยชอบ ไอที่เป็นเลนติเท่าไหร่เลย เราชอบแบบเป็น ID card ธรรมดามากกว่า เลนติมันยังไงไม่รู้ อันนี้คือความเห็นของเรานะ เราไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ อันนี้ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง อันนี้เป็น คอนเซปต์ ของน้องเต็น เราเอา โดยอง ใช่ เราเอาโดยองไปแลกเป็นน้องเต็นมา ซองก็เหมือนเดิมเลยทุกคนเป็น ไวโอเลต ของสยามบอร์ดเกม ชิ้นสุดท้าย เราชอบสีซองมาก สีซองแบบเป็นเหลืองพาสเทลแบบสีน่ารักมาก ชิ้นสุดท้ายเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เราลืมแล้วอะ อ๋อ ไส้แฟ้ม เป็นไส้แฟ้มของ Ultra Pro ที่เราสั่งมา ใส่แฟ้ม คือเราเป็นคนที่เปลี่ยนแฟ้มใส่การ์ดบ่อยมาก เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก แบบแล้วแต่อารมณ์เลย อันนี้เราสั่งเป็นของ Ultra Pro ทั้งหมด 16 แผ่นมั้งเดี๋ยวลองนับก่อน 14 แผ่น จำผิด นึกว่า 36 เดี๋ยวเราเอามาใส่แฟ้มกัน อันนี้เป็นแฟ้ม ไม่ใช่อันใหม่หรอก เป็นแฟ้มอันเก่าของเรานี่แหละ แต่แบบ เราอยากเปลี่ยน แบบ เราแค่อยากเปลี่ยนอะทุกคน เราก็เลยแบบ นี่ แค่อยากแบบลองเปลี่ยนจากแบบพวก 4 ช่องเป็น 9 ช่อง ใส่แบบ 9 ช่องดู ซึ่งพอใส่แล้ว ซึ่งแบบพอใส่แล้ว มันก็โอเคอะ พอเราลองใส่อะ คือเราชอบมากทุกคน เพราะว่าเราแบบเห็นแบบสามารถเห็นลายเซ็นข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยได้ เราเป็นคนชอบเก็บการ์ดเซลฟี่ที่มีลายเซ็นอะ นี่เราก็แบบหาเอาการ์ดมาใส่ก็ยังใส่ไม่หมดหรอก แล้วก็การ์ดน้องเตน คืออันนี้ตั้งใจที่จะเก็บ MD ใช่ไหม เขาเรียกว่า MD Universe ใช่ไหม ของน้องเต้นอะ ให้ได้ 3 เซต ก็คือนี้ก็คือได้ตัวนี้มาก็คือได้แล้วเซตหนึ่ง แล้วก็รอร้านมาส่งอีก รอของมาส่งอีก เป็นการ์ดเซลฟี่น้องใบหนึ่ง แล้วก็เป็น ID card น้องอีกใบหนึ่ง ก็เหลืออีก 1 เซต แล้วก็เป็นคอนเซปต์ ก็จะครบ 3 เซต ตามที่เราต้องการแล้ว แล้วเราก็เอาไส้แฟ้มมาใส่การ์ดกันแนะนำให้ใส่ทีละแผ่นดีกว่าทุกคน คือใส่ทีละน้อยๆดีกว่า ก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้มาใส่นี่ เรายังเก็บการ์ดบั้มน้องกฤษของอินจุนไม่ครบเลยทุกคน ก็คือพยายามทยอยเก็บไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าช่วงนี้ passion ในการเก็บการ์ดของตัวเองก็ลดลง ลดลงเยอะมากไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนคือของมันต้องมีอ่ะ เราต้องแบบ F ใช่ไหม ก็คือแบบต้องรีบ F อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือ พอใจที่จะ F ตอนไหนก็ค่อยไปหา F อะไรแบบนี้ เอาน้องอินจุนที่แกะได้ อันนี้แบบภูมิใจมากที่แกะน้องได้ มาใส่ คู่กับน้องแตก่อน ก็มีแค่นี้ก็มาเปิดการ์ด ก็มาเปิดแฟ้มให้ดูนิดๆหน่อยๆ จริงๆมันมีเยอะมากทุกคน แต่ว่าเราก็แบบแค่อยากมาเปลี่ยนอันนี้เฉย แล้วก็เนี่ยทุกคนอยาก อันนี้ของน้องโชมากก็คือใบนี้ represent มาก คือแบบมัมมี่น้องโชต้องมีนะ คืออันนี้เรากำลังจะตามหากำลังจะตามเก็บแล้ว เราคิดว่าเราอยากมีสัก9ใบ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าสมมุติเรามีครบอะไรแบบนี้เราจะมาแบบ มาอวดทุกคนให้ดู ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรนะ ก็แบบมาเปิดให้ดูนิดๆหน่อยๆ ก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะมาเล่าเรื่องการ์ด หรือว่าจะมาเปิดแฟ้มการ์ดให้ดูอะไรแบบนี้ เพราะว่าเราเป็นคนเบื่อง่าย เราชอบย้ายพวกการ์ดอะย้ายแบบเก็บเข้าแฟ้มนั้น เก็บเข้าแฟ้มนี้อะไรแบบเนี้ย เราชอบย้ายไปมาเรื่อยๆ เราเป็นคนเบื่อง่าย คือถ้าสมมติอะไรพร้อม เราพร้อม เราอะไรแบบเนี้ย เราจะมาเปิดแฟ้มการ์ดให้ทุกคนดู สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะ